ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการเพิ่มข้อความบนวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาวิดีโอเข้ามาในโปรแกรมซะก่อนนะครับ แล้วก็ลอง play ดูนะครับ
ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรม Camtasia Studio ตัดต่อวิดีโอเพื่อที่จะส่งขึ้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ของ YouTube นะครับ
จะสังเกตนะครับว่าข้อความนี้เนี่ยหน้าจอว่างๆ เราต้องการที่จะใส่ข้อความลงไปพร้อมๆกับเสียงพูดเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเราลองย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อความในขณะที่พูดตรงนี้นะครับ เราจะให้มีข้อความปรากฏในบริเวณนี้ วิธีการนะครับ เราก็เริ่มกำหนดจุดก่อนว่าจะให้ตัวหนังสือเริ่มเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนนะครับ สมมติว่าเข้ามาสักแถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็มาที่ Edit นะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่า Call Out นะครับ ก็จะเกิดหน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆคล้ายๆกันทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คลิกปุ่ม Finish ตัวนี้ ขั้นแรกให้คลิกเครื่องหมายบวกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มข้อความ คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะมีส่วนนี้เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อนะครับ นี่เป็นรูปกรอบที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะเอาลูกศรเนี่ยไปชี้ที่ไหน แล้วก็เลื่อนไปได้ตามที่ต้องการนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราไม่อยากให้มีลูกศรและอยากจะได้ข้อความเฉยๆในบริเวณนี้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนลูกศรนี้นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เขาจะมีหลายอย่างให้เลือก เป็นสี่เหลี่ยม เป็นเครื่องหมายพูด หรือว่าเป็นตัวหนังสือเฉยๆ ไม่มีกรอบนะครับ เราจะใช้ตัวหนังสือเฉยๆก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตัวหนังสือตามที่เราต้องการนะครับ ผมใช้ Arial ที่เป็นภาษาไทยนี่แหละ เลื่อนลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ บริเวณนี้จะพิมพ์ข้อความ ก็พิมพ์ข้อความไปนะครับ สมมติพิมพ์คำว่าการตัดต่อวิดีโอเผยแพร่บน YouTube นะครับเราสามารถที่จะปรับเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือว่ายืดขยายได้นะครับ ก็ดูไอคอนเอาละกันนะครับ ถ้าไอคอนเปลี่ยนเป็นรูปสี่ทิศทางอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าเลื่อนได้นะครับ ถ้ามาที่ขอบเนี่ยนะครับ ไอคอนก็จะเปลี่ยนเป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนี่ก็คือหดนะครับ แล้วแต่เรา แล้วก็สามารถที่จะเอาไปวางไว้ตำแหน่งใดก็ได้ที่ต้องการ หรือเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็ได้นะครับ โดยการเลือกไฮไลท์ตัวหนังสือเสียก่อน แล้วจึงมาเลือกสีนะครับ สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สมมติว่าเราเสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่ม finish ไปนะครับ ก็จะกลับมา ถ้ามาดูที่ ไทม์ไลน์เนี่ยจะเห็นว่าเขามีส่วนหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น call out เกิดขึ้น ขยายดูนะครับ นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนขยายออกหรือว่าหดเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้พอให้พอดีกับข้อความที่ต้องการ เราจะลองดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่ออกมานั้นเป็นยังไง คลิกที่นี่หนึ่งครั้ง แล้วก็คลิก play ไปนะครับ
จะเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรม Camtasia Studio ตัดต่อวิดีโอเพื่อที่จะส่งขึ้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ของ YouTube นะครับ ก่อนอื่นเราต้องนำ
จะสังเกตได้ว่าข้อความเนี่ยขึ้นพร้อมๆกับคำพูด เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะให้เขาอยู่บริเวณส่วนไหนนะครับ เราลองดูอีกทีนึงนะครับ คลิกไปเริ่มต้นแล้วก็ลองเพลย์ดู
ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรม Camtasia Studio ตัดต่อวิดีโอเพื่อที่จะส่งขึ้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ของ YouTube นะครับ ก่อนอื่นเราต้อง
ถ้าหากว่าเราพอแล้วนะครับ พอใจแล้วเราก็ยุติแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นการเพิ่มข้อความลงบนวิดีโอครับ